กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีช่างตีดาบหนุ่มผู้หนึ่ง เขาใฝ่ฝันที่จะเป็นช่างตีดาบผู้ยิ่งใหญ่ เขาปรารถนาที่จะสร้างดาบที่มีคุณค่า คู่ควรแก่การยกย่อง เขาจึงตีดาบด้วยความพิถีพิถัน และใส่ใจรายละเอียด เพื่อให้ได้ดาบที่มีคุณภาพดี คมกริบ และมีความทนทาน แต่แล้วกลับปรากฏว่า ลูกค้าส่วนใหญ่มักไม่ได้ใส่ใจถึงคุณภาพของดาบสักเท่าไหร่ มักสนใจเพียงราคาที่ถูกและความสวยงามภายนอก แต่ไม่เคยมีใครถามถึงคุณค่าที่ซ่อนอยู่ภายในดาบของเขาเลย
ทำไมดาบของเจ้าถึงแพงนัก ใช่แพงกว่าที่ข้าเคยซื้อมาเยอะ ดาบดีกับดาบพอใช้ มันไม่เหมือนกันหรอกท่าน มันไม่เหมือนกันยังไง ใช่ข้าว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ ดาบของข้าใส่ใจในรายละเอียด และมีความพิถีพิถันในการสร้าง ในการเลือกเหล็กน้ำดี เฮ้อ ดาบแค่มันฟันเข้าก็พอแล้วล่ะมั้ง ใช่สำหรับข้าแค่ดูสวยงาม พกพาแล้วดูดีก็พอแล้ว
ช่างตีดาบ ชายหนุ่มรู้สึกท้อแท้ใจ แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจที่จะสร้างดาบขึ้นมาเล่มหนึ่ง โดยทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจในการตีและขัดเกลาอย่างพิถีพิถัน เขาใช้เวลาหลายเดือนในการเลือกเหล็กที่มีคุณภาพดีที่สุด และใช้ทักษะทั้งหมดที่เขามีในการสร้างดาบเล่มนี้ขึ้นมา เมื่อดาบเสร็จสมบูรณ์ ชายหนุ่มก็ได้นำดาบเล่มนั้นไปแสดงต่อหน้าเหล่าจอมยุทธและนักสะสมดาบ เขาหวังว่าครั้งนี้ผู้คนจะรู้จักและเห็นว่าดาบที่ดีนั้นเป็นอย่างไร
เร่เข้ามาทุกท่านมาดูดาบน้ำดี แข็งแรงทนทาน คมกริบ ตัดอะไรก็ขาด
แต่ก็กลับไม่มีใครสนใจดาบของเขาเหมือนอย่างเคย พวกเขายังคงถามถึงดาบที่ราคาถูกและสวยงาม แต่ไม่สนใจคุณค่าในดาบที่ชายหนุ่มสร้างขึ้นมาเลย ไม่ว่าชายหนุ่มจะพยายามพูดถึงคุณสมบัติที่ดีในดาบของเขาอย่างไร ก็ยังไม่มีใครสนใจอีกตามเคย ชายหนุ่มรู้สึกเสียใจและท้อแท้ใจเป็นอย่างยิ่ง เขาจึงตัดสินใจที่จะเลิกทำอาชีพช่างตีดาบแล้วไปหาประกอบอาชีพอื่นแทน
ข้าว่าข้าคงจะไม่เหมาะที่จะเป็นช่างตีดาบหรอกกระมัง เห็นทีว่าข้าคงจะต้องจบสิ้นการเป็นช่างตีดาบแต่เพียงเท่านี้
ชายหนุ่มเดินทางกลับบ้านด้วยความสิ้นหวัง แต่ระหว่างทางเขาเห็นก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ เขาจึงเอาดาบที่เขาอุตส่าห์ตีขึ้นมาอย่างยากลำบาก ไปฟันก้อนหินเล่นเสียให้รู้แล้วรู้รอด เพราะคิดว่าไม่มีใครสนใจอยู่แล้ว แต่แล้วก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นมา
เอาเจ้าหนุ่ม เจ้าเอาดาบไปฟันหินอย่างนั้น มันก็บินเสียของหมดสิก็มิเห็นจะเป็นอะไร จะบินหรือจะคม ก็คงจะมิต่างกัน เพราะก็ไม่มีใครสนใจและเห็นคุณค่าของมันอยู่แล้ว อย่างนั้นหรือ แต่มันก็น่าเสียดายอยู่ดี เอาอย่างนี้ หากเจ้าจะทำลายทิ้งเช่นนั้นขายให้ข้าถูกๆกันแล้วกัน อย่างนั้นข้ายกให้ท่านไปฟรีๆเลยก็ได้ เพราะข้าตั้งใจจะเลิกอาชีพช่างตีดาบแล้ว อ้าว อย่างนั้นหรือ เช่นนั้นข้าก็ขอรับไว้ ข้าชอบสะสมดาบ <laughs> ฮ่า
เมื่อเป็นเช่นนั้น ชายหนุ่มจึงยกดาบเล่มนั้นให้แก่ชายแปลกหน้านั้นไป แล้วเขาก็เดินจากไป ชายแปลกหน้าได้รำพึงรำพันว่า
แค่ได้ยินเสียงดาบกระทบหินก็รู้แล้วว่าดาบเล่มนี้มิธรรมดา
ชายแปลกหน้าผู้นี้คือขุนศึกผู้มีชื่อเสียงและมีความรู้เรื่องดาบเป็นอย่างดี เขาเห็นดาบของชายหนุ่มแล้วก็สังเกตเห็นถึงความแตกต่าง
ดูสิ ฟันหินไปตั้งหลายครั้ง แต่แทบจะไม่มีร่องรอยบินเลยสักนิด
เขาจึงทดลองใช้ดาบเล่มนั้น เมื่อขุนศึกได้ทดลองใช้ดาบของชายหนุ่มแล้ว เขาก็ยิ่งประทับใจกับความคมและความแข็งแรงของดาบเล่มนั้น เขานำดาบเล่มนั้นกลับไปตั้งโชว์ที่บ้าน คนที่ได้มาเห็นต่างก็ถามถึงความเป็นมาของดาบ
ดาบเล่มนี้มีดีอย่างไร ถึงขนาดท่านเอามาตั้งบนแท่นโชว์เช่นนี้ ดาบเล่มนี้มีความพิเศษและมิเหมือนดาบเล่มอื่นๆ
ทุกคนเมื่อได้ทราบถึงคุณสมบัติของดาบ ก็มักขอให้ขุนศึกผู้นั้นสาธิตดาบให้ดูเป็นประจำ ทุกคนเมื่อได้เห็นอานุภาพของดาบเล่มนั้นแล้ว ต่างก็ทึ่งและอยากจะได้ดาบแบบนี้มาครอบครองบ้าง
ท่านขุนศึก ท่านได้ดาบน้ำดีเช่นนี้มาได้อย่างไรอย่างนั้นหรือ ข้าได้มาโดยบังเอิญจากช่างตีดาบแปลกหน้าผู้หนึ่งระหว่างทาง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าบัดนี้เขาจะไปอยู่ที่ไหนแล้วเหมือนกัน แต่ได้ยินว่าเขาพูดว่าจะเลิกอาชีพช่างตีดาบแล้วแหละ ช่างน่าเสียดายแท้
แต่แล้วก็มีเสียงจากคนงานแบกข้าวสารคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่า
นายท่าน ข้าเอาข้าวสารมาส่งครับ
และแล้วชายหนุ่มก็ถูกขอให้สร้างดาบอีกครั้ง เขาดีใจเป็นอย่างมากที่มีคนเห็นคุณค่าในผลงานของเขา ตั้งแต่นั้นมาชื่อเสียงของชายหนุ่มก็เป็นที่รู้จักไปทั่วแดน เขาได้รับการยอมรับในฐานะช่างตีดาบผู้ยิ่งใหญ่ ชายหนุ่มหวนกลับมาทำอาชีพช่างตีดาบอีกครั้ง และลูกค้าก็หลั่งไหลมาขอให้เขาสร้างดาบให้ไม่ขาดสาย
แปลกจังนะท่าน ข้าเคยพยายามจะอธิบายคุณสมบัติของดาบให้ผู้คนฟังอย่างมากมาย แต่กลับไม่มีใครสนใจเลย ท่านทำอย่างไรอย่างนั้นหรือถึงทำให้ผู้คนสนใจและเชื่อถือได้ ฮ่า ข้าก็มิได้ทำอะไรมากมายเลย ข้ามันคนมีชื่อเสียงอยู่แล้ว เวลาพูดอะไร คนก็เลยเชื่อ ก็แค่นั้นเอง ฮ่า
ปัญญายุทธ์เรื่องนี้ให้แง่คิดอะไรบ้าง โปรดกดถูกใจและพิมพ์บอกให้ทุกคนได้รู้ด้วย อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ ปัญญายุทธ์ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง